ครับวันนี้ที่บันทึกก็วันที่20แล้วนะ20เดือน12นะก็ ถ้านับปีคริสตศักราชก็ จะข้ามปีเป็นคริสตศักราช2024นะ <laughs> ครับผมจะมีเรื่องมาเล่านิดหนึ่งว่าที่จริงแล้วคริสตศักราชนี่มันเป็นการนับของชาวคริสต์เขาแต่ว่าจริงๆเราก็มี ที่จริงถ้าเป็นชาว มุสลิมเราก็ มีปีของเรานะมีฮิจเราะห์มีฮิจศักราชของเราแต่ว่าผมว่า โดยวัฒนธรรมโดยการถูกกลืนกินนี่ถูกกลืนกินเข้าไปนี่ก็จะครับ แทบจะทุกคนเนี่ยผมว่าเหมือนกับว่าเราถูกกลืนกินไปทางวัฒนธรรมว่า เมื่อถึง สิ้นปีของปีนี้เราจะรับปีกันปีนี้ว่าปีหน้าเป็นปีที่อายุเราเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ มันก็เราโดนกลืนกินไปครับเข้าใจไหมคือว่า โดนกลืนกินไปทางวัฒนธรรมว่า คือเราไม่ได้นับปีของเราเรานับปีของคริสต์เป็นปีหลักของในการข้ามปีของเรา ทั้งที่พุทธก็มีปีใหม่ของพุทธเหมือนกันนะแต่ว่าก็โดนกลืนกินไปเหมือนกันนะโดยคริสตจักร จริงๆมุสลิมเรานี่ก็ การฉลองการข้ามปีของเขานี่มันก็มีที่มาเหมือนกันนะเขาบอกว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นการล่มสลายของ น่าจะเป็นราชวงศ์อิสลามในประเทศในอาณาจักรในสเปนนะโดนพวกเขาเรียกว่าพวกคริสตจักรนี่ไปล่มสลายแล้วก็มีการเฉลิมฉลอง แล้วก็ถือว่าเป็นการยิงพลุปีฉลองปีใหม่กันใน ก็คือว่าตั้ง พอมีการโค่นล้มอาณาจักรอิสลามในยุคนั้นก็มีการ เฉลิมฉลองกันมาทุกปีก็คือในวันที่1ก็เดี๋ยววันที่1มกรานะครับก็เป็นวันที่ เรียกว่าปิดฉากอาณาจักรอิสลามแบบเต็มตัวนะคือว่าคริสตจักรก็มีการ ทำลายล้าง โลกอิสลามไปแบบว่าเต็มตัวนะ ถูกโค่นล้มหมดแหละครับเพราะว่า อาณาจักรอิสลามก็ในสเปนก็ถูกโค่นล้มไป นะแล้วก็ เป็นที่อย่างที่เห็นทุกวันนี้แล้วก็ เป็นมุสลิมกันแบบว่า นิ่งๆกันนะใคร เมืองไหนใครโดนตีแล้วก็นิ่งกันไว้ แล้วก็มีแต่กะลิมะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ก็เรียกว่า มีแต่ดูอากันนะครับคือเราไม่มีกองกำลังที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมไม่ว่าจะเป็น ซีเรีย อิรัก อัฟกานิสถานที่โดนมาหลายๆประเทศ เราก็เหลือแค่ดูอาแค่นั้นเหลือแค่การขอดูอา แต่ว่ากองกำลังที่เราจะไปสู้รบกับพวกนี้ แทบจะไม่มีนะ ผมว่าโลกมุสลิมเราก็ ปิดประตูไปแล้วนะ การที่จะเอาชนะพวกตะวันตกไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ของ ธุรกิจ การแฟชั่น การแต่งตัว สงครามอะไร เราไม่มีกองกำลัง ไม่มีอำนาจที่จะไปต่อกรกับเขาได้เลย แต่ว่ามันปิดฉากหมดแล้ว แต่คงมีสักวันนะที่อาจจะมีอิหมัมมะฮ์ดีที่ การปรากฏตัวหรือว่าการกลับมาเพื่อมาสู้รบนะตามประวัติมันจะมีนะ การกลับมาของอิหมัมมะฮ์ดี การกลับมาของนบีอีซานะ ครับเราเรื่องนบีอีซาหน่อยนะไหนๆก็พูดแล้วนะเวลาไปเท่าไหร่แล้ว3 นาที4 นาทีแล้วนะ คือนบีอีซาหรือพระเยซูนี่ที่จริงแล้วก็ ตามประวัติศาสตร์ของอิสลามนะถือว่านบีอีซานี่พระเยซูนี่ไม่ได้ตายทีนะ คือท่านนี่ไม่ได้ตายนะถูกนำกลับไป ยังสวงสวรรค์แล้วนะแต่ว่าไม่ได้ตายนะ แล้วก็ผู้ที่ถูกตรึงไม้กางเขนที่เขา ตั้งที่ตามโบสถ์นั้นเขาบอกว่าในประวัติศาสตร์นะ คือมีคนที่รูปร่างหน้าตาคล้ายกัน แล้วก็โดนไปตรึงไม้กางเขนนะ เอามา ไปวิ่งเราเดี๋ยวสักรอบก่อนไปเลยเจ็บเยี่ยวจังไปเยี่ยวคิดเลย